ตีสามแม่ง
ปิดละปิดละมึงนะ เงียบ อืม เฮ้ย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 
โง่เขาซะหมอตัวมับด้วยเลย ดู
หยอกหยอกหยอกเฉย
โอ้ หาคู่กัน
หยอกเฉยหยอกเฉย
อืม
ใจสั่นอยู่ใจเต้นด้วยคนน่ะบ่ตีกูแน่
มีขี่ไว้ยุนมุน ถ่ายตัวเดียว
หยอกหยอกหยอกเฉยหยอกหยอก
เอียงนี่เหนียว
เขาจะบอกเราไม่ขึ้นสักทีในส่วนที่ขึ้นได้หรือเปล่าล่ะ ทุย
เอาเชียร์บ่ขึ้นก็บ่ให้กูขึ้น หาหมดหาทำไมกูลูกพี่เลย
บ่ขึ้นไปเที่ยง
เอามันมีแต่คนแชทเข้ามาจากบัดเนี่ย
โอ้ยปัญญาอ่อน แทนที่ที่เขาแย่เอาจะขอขึ้นแทนก่อนจะค่อยเขาเขาค่อยขึ้นเคียง
เอาเที่ยงขึ้นเนาะ
เออโคตรโง่อะโง่เขาหลาย ไอ้ที่บอกกับปฏิคมไปติดติดหน้าติดหลังแล้วเขาบอกเราไม่ขึ้นสักทีทุย มาสิแม่มึงเอ้ยเหรอ
ก็รู้ๆอยู่งานเฮาบ่ทันจบแม่นบ่ล่ะ
บ่บ่วางแผนเนอะ
มันมันผิดตั้งแต่เอาเคียงขึ้นไปก่อนเฮา
เออ ผิดตั้งแต่เอาเคียงขึ้นแล้ว
โอ้นอกล่ะ โอ้ วาอยู่ซีอยู่ไสวะ
ปั๊บ
ติดเคียงแล้วบ่แล้วเขือบ่ตั้งอีกเที่ย
แม่น
ดึงออกนี่
ผิดทุกอย่างอ่ะแล้วที่มาเลงดิแล้วที่มาบอกไม่ขึ้นสักที
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อบาดยิงนี่นี่อืมอืม อ่า เห็นบ่เห็นบ่โอ้ มีไฟมีไฟ ไม่ไม่ อืม มันคือหัวหมานี่เอง
เออว่าไง
ขอรูปภาพด้วยที่เก็บข้อมูลแล้วเขาตามแล้วตามไปยังอีก ตีประตูตามไม่เปลี่ยนละมือนะฮะเออ
ไม่ขึ้นแม่นเลยเนาะ
ปีนทางแม่งหมดเลยมันปีนเขาหมดเลย
บ่ต้องให้เขาแล้ว
เออ
เขาฝ่ายแล้ว